อุ๊ย แจกฟรี ใจดีกันจังเลย แจกเก้าอี้ฟรีด้วย
น้องม่านทำอะไรลูก
พอดีอยากกินมาม่าก็เลยมาต้มมาม่า อยากกินน้ำเยอะๆ อยากซดน้ำเยอะ
ๆ โอ้ย โอ้โห เยอะไปไหมลูก
ไม่เยอะหรอก
โอ้โห ตายแล้ว
เนี่ยกำลังพอดีเลย
ซดน้ำเยอะๆ น้ำเต็มหม้อเลยอะนะ
บอกอยู่อยากซดน้ำเยอะๆ
เมื่อไหร่จะสุก
เอาอีก
ตายแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะสุกเนี่ย
กินด้วยกันไหม
เอาเลย เกรงใจเชียว
น่า กินด้วยกันเถอะ
เอา เอา เอา
ที่เหลือก็แค่รอ